สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ จักรวาลบอกว่าเสน่ห์ของคุณคือ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเนาะ The World เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอแล้ว Seven of Swords เป็นที่พักใจ โอ้ <laughs> Five of Cups เลย เจ็บมาจากไหนเนาะ Nine of Cups Page of Wands แอบดูไปต่อสุดท้าย Two of Pentacles นะคะ เสน่ห์ของคุณ เสน่ห์ของคุณ มาจากหลายที่หลายอย่างมากๆเลย คือมันมี feel แบบคนที่เป็นทุกอย่างหลายๆอย่างให้กับคนอื่นๆนะคะ จะเป็นคนที่ support ผู้คนที่อยู่รอบข้างได้ในเกือบทุกๆเรื่อง ทรงคล้ายๆกับ The Bag ผู้รับจบ มีครบทุกอย่างในคนเดียว อยากได้อะไรขาดเหลืออะไร มาหาเอาตรงนี้ ตรงไหนใครว่ายาก ตรงไหนไม่ได้ มากระซิบมาหาคุณ แล้วจะได้อะไรบางอย่าง กลับไป จริงๆ คุณเป็นคนที่ผู้คนรอบข้างให้ความเคารพ เกรงใจ มีอำนาจอยู่ในตัวเองนะ จะทำอะไรเนี่ย จะมีคนที่ฟัง เหมือนเป็นแนวหน้า เป็นหน่วยกล้าตาย นึกอะไรไม่ออกส่งคุณไป เดี๋ยวคุณมีวิธีหาหนทางในการจัดการแก้ปัญหาชีวิตให้ คุณจะเป็นคนที่ ถ้าเป็นคนในครอบครัวเนี่ย เขาจะไม่ห่วงคุณเลย เพราะเป็นคนที่เอาตัวรอดเก่ง เก่งมาก เก่งเวอร์ เก่งจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เท่าที่เห็นจากพลังงานเนี่ย คือไม่เหนื่อยไม่พัก ไม่ขอความช่วยเหลือจากใครเลย ถ้าไม่จำเป็น ผู้คนที่บ้านจะไม่ค่อยรับรู้ความเหน็ดเหนื่อย ในชีวิตของคุณ แล้วก็เป็นคนที่แบบมุ่งมั่นในการใช้ชีวิต ของตัวเองมากๆ ถ้าทำงานมีโอกาสได้เป็นเจ้าคนนายคนสูงมาก หรือว่า เป็นเจ้านายตัวเอง ถ้ามีแฟนแฟนจะเกรงใจ <laughs> เกรงใจเพราะ ทำงานเก่งด้วยเนาะ น่าจะแบบ เก่งเก่งทุกอย่างอะ งานนอกงานใน ให้ทำอะไรคือหายห่วง ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องแบบ เข้มแข็งอดทน ถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีความอ่อนหวานอ่อนโยน คือแบบ มีทุกอย่างอะ เป็นมันหมดอะ ยินหยาง อะไรใดๆ แต่ที่สุดของหัวใจก็คือความแข็งแรงอะเนาะ ความแข็งแรงกำลังใจ จะมีมากกว่าคนอื่น ชีวิตก็อาจจะต้องผจญภัยนิดนึง อาจจะเจอเรื่องราว หนักมากกว่าคนอื่น เป็นการเตรียมตัว เหมือนถ้าจักรวาลมองทรงและเป็นนักรบเอาไปสู้ได้ ก็จะต้องเทรนหนักกว่าคนอื่นหน่อย แปลว่าจะเจออะไรในชีวิตที่ ไม่ค่อยมีใครอยากเจอ ชีวิตจะเจอของที่ไม่ได้มาง่าย มันไม่เชิงว่าจะต้องทำอะไรแล้วต้องพิสูจน์นะ ไม่พิสูจน์ก็ต้องพิสูจน์อะ จริงๆก็ไม่ได้อยากพิสูจน์เพื่อที่จะเอาไปโอ้อวดนะ แต่เป็นคล้ายๆกับ เก็บ skill ความสามารถของตัวเองมากกว่า เหมือนทำไปเรื่อยๆแล้วมันเก่งเองอะ ไม่ได้ตั้งใจแต่เก่งแต่แบบ ชีวิตมัน ประสบเจออะไรบางอย่างที่เข้ามาท้าทาย ความสามารถ ก็จะต้องสู้ก็จะต้องผ่านอะ ก็จะต้องหาวิธีการเพื่อที่จะ ผ่านจุดตรงนั้นไปให้ได้ ไม่ต้องอะไรมากมายอะ คือถ้าเหลียวซ้ายมองขวาแล้วเจอ หรือ คือเจอปัญหาก็ต้องผ่านปัญหา หรือมองซ้ายมองขวาไม่มีคนช่วย ไม่มีคนให้พึ่ง ก็จะต้องเป็นที่พึ่งของตัวเอง ให้ได้ ใช้ชีวิตเหมือนสู้มาหนักในช่วงต้นๆนะ สู้เยอะ สู้เยอะ เหมือนมีอะไรสูญเสียเยอะเหมือนกันนะ อาจจะ เสียเพื่อน เสียคนรัก แต่บางทีการสูญเสียเป็นเรื่องดีนะ เสียคนไม่จริงใจไปอะไรอย่างเงี้ย เสียคนที่ทำลายความ ไว้เนื้อเชื่อใจ คือบางทีการเสียก็เป็นการได้แบบนึง แล้วเราส่วนใหญ่เนี่ย เราจะเสียอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้อะไรบางอย่างมา แต่ของคุณเรารู้สึกว่า แม้ในช่วงที่ยากลำบากในชีวิตอะ อย่างน้อยที่สุด คุณจะมีใครสักคนหรือว่าอาจจะเป็นตัวของคุณเองก็ได้ที่เป็น กัลยาณมิตร คืออย่างน้อยในวันที่โลกใจร้ายคุณก็ยังใจดีกับตัวเองอยู่ ยังเห็นความหวังอะ ยังเชื่ออยู่ว่ามันมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ตอนไหนไม่รู้นะ ถ้าช่วงที่มรสุมรุมเร้าเนี่ย ศรัทธาในตัวคุณจะยิ่งเหนียวแน่นนะ มันจะให้อะไรบางอย่าง กับคุณเสมอเลยนะชีวิตเนี่ย ไม่ว่าเขาจะเข้มงวดกดดันคุณขนาดไหนเนี่ย ไปได้รอด แน่นอน เรายิ่งเก่งมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะมีคนยอมรับนับหน้าถือตาขึ้นไปเรื่อยๆ จะพาตัวเองไปได้ไกลมากกว่าที่ตัวเองคิด บางทีบางครั้งไปแบบไม่ได้ตั้งใจจะไป แต่มันไม่ไปมันเหตุการณ์มันบังคับให้ไปตรงนั้นเอง ก่อนหน้านี้คุณอาจจะ งงๆสงสัยว่าแบบชีวิตจะจัดเต็มไปไหนเนาะ หันซ้ายหันขวาเจออุปสรรคนู่นนั่นนี่ เหมือน ประเดประดังเข้ามา คือเหมือนอยากได้ปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นกับชีวิตนะ แต่ไปไปมาตัวคุณเองนั่นแหละคือปาฏิหาริย์แห่งชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง เป็นคนที่แบบสร้างตัวตนมาด้วยตัวเอง ได้อย่างถ่องแท้เลยอะ คือผ่านชนะอะไรมาก็ตามนะ มาได้ด้วยตัวเอง แต่คุณจะมีแรงหนุนจะมีลมใต้ปีกบางๆ ล้อมรอบคุณอยู่เสมอนะ จะมีคนที่คอย เอาใจช่วยคุณ ให้พลังงานที่ดีกับคุณ พอเอาเข้าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ตัวตนลึกๆหรือแก่นของ ตัวเองอะเป็นคนที่มีพลังงานดี เพียงแต่เจอแบบเหมือนหมอกควัน มลพิษ เกาะกุมใจบ้างเป็นบางครั้งบางคราว แต่คุณก็จะแข็งแรงขึ้นอ่ะ ก็จะเก่งขึ้น รับมือกับ ปัญหาได้มากขึ้น ไม่ฟูมฟายเหมือนแต่ก่อน ไม่งง ไม่อึน ไม่มึน ไม่สงสัย ยิ่งโตก็จะ ยิ่งเรียนรู้ แล้วก็จะมีทักษะมีวิชาติดไม้ติดมือ เอาไปสู้ พาตัวเองให้รอดไปได้อีกนั่นแหละ คุณมีออร่าความดีบางอย่างที่คุณช่วยเหลือหรือทำให้ผู้อื่น ทำให้คุณไม่ค่อยตกระกำลำบากนะ ไปอยู่ตรงไหนก็จะมีคนช่วยเหลือ ช่วยมากช่วยน้อยอีกเรื่องหนึ่ง แต่จะมีสิ่งดีๆเข้ามา คือ ในขณะที่บางทีบางครั้งเหมือน ชีวิตโดนจัดโปรแบบเจอความทุกข์รัวๆ อีกฝั่งหนึ่งมันจะมีรางวัลที่รออยู่ คือคุณจะไม่ได้เจอชีวิตที่แบบทับถมจนโงหัวไม่ขึ้นอะ เมื่อไหร่ที่มีความหวังคุณจะ หาหนทางดิ้นรนต่อสู้ ไปได้เสมอ มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่สู้ไม่ถอยกับ คนที่เป็น นักสู้อะ ชีวิตพร้อมที่จะไปต่อ ยากแต่ก็จะไปต่อ ไปต่อให้ได้ ในท้ายที่สุดคุณจะ ได้รับรางวัลในชีวิตของคุณมากมายนะ มากกว่าที่คุณคิด แต่รางวัลมันมาจาก การที่คุณ ผ่านพ้นหรือพิสูจน์อะไรบางอย่างว่าคุณคู่ควรที่จะ ได้รับสิ่งนี้ หรือความดีที่คุณ ทำในระหว่างทางอะ มันก็จะย้อนกลับมาหาคุณ เป็นคนที่กำลังใจดีจิตใจดี ชีวิตเป็นทุกข์ ชีวิตตัวเองเหนื่อยลำบาก ก็ยังนึกถึงคนอื่นนะ ระดับความเสียสละในตัวเองมีเยอะ ไม่ค่อยได้นึกถึง ความสุขของตัวเองเท่าไหร่ ความสุขของคุณอะคือการได้เห็นคนอื่นมีความสุข แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ติดยศติดชื่อเสียง รู้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอะไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยหมาย ฉะนั้นเวลาเจอคนคอมเมนต์คนแซะอะไรแรงๆอาจจะตกใจนิดหน่อยแต่ก็ จะไม่ค่อยได้แคร์อะไรมาก มันทำให้คุณใช้ชีวิตง่ายนะ เหมือนแบบ เจอปัญหาเยอะแล้วอะ แค่โดนแบบทัวร์ลงหรืออะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆหรือถูกเข้าใจผิดอะไรทำนองเนี้ย ไม่ค่อยกระทบกระเทือนใจ สักเท่าไหร่ มีความเข้มแข็งในการดูแลใจของตัวเองอะเป็นอย่างดี คือถ้าเหมือนจะต้องรอดมันก็จะต้องทำแบบเนี้ย จะต้องหาวิธีที่จะ ดูแลคุ้มครองรักษาจิตใจไปให้ได้ มีความเก่งในเรื่องการแก้ไขปัญหา ในเรื่องการค้นหาวิธี ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ มีความสุขที่ได้ทำอะไรที่แบบคนอื่นเขาไม่ทำอ่ะ หรือยังไม่เคยมีใครไป ยังไม่เคยมีใครจับอะไรอย่างเงี้ย จะตื่นเต้นกับเรื่องตรงนี้หรือเรื่องพวกนี้จะทำให้คุณใจฟูเสมอ ไม่ค่อยติดกับดักความทุกข์ ขี้สงสารคนอื่นนะ แต่ไม่สงสารตัวเอง คือไม่ได้แปลว่าไม่รักตัวเองนะ แต่จะแบบจะไม่มานั่งฟูมฟาย ไม่มานั่งเสียเวลา ให้กับอะไรที่รู้สึกว่ามันควบคุมไม่ได้ เช่นพวกคำนินทาอะไรทำนองเนี้ย ใครจะคิดยังไงก็ช่าง คุณไม่ค่อยสนใจความคิดของคนอื่น ถ้ามันไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับคุณเลยนะ แต่เห็นใจดีแบบนี้นี่เป็นคนที่ระมัดระวังตัวค่อนข้างสูงมาก ไม่ค่อยให้ใจใครง่ายๆ มักจะมีมุมอะไรบางอย่างที่คุณ เขาเรียกอะไร มันเหมือนมุมส่วนตัว โลกส่วนตัว จะมีโลกบางโลกที่คุณสร้างเอาไว้เพื่อตัวเอง แต่เวลาทำอะไรขึ้นมาคุณจะทำอะไรแล้วแบบคิดถึงส่วนรวมนะ ไม่ค่อยคิดถึงตัวเองเท่าไหร่ แต่ถ้าเมื่อไหร่แบบดูแลช่วยเหลือจัดการคนอื่นแล้วอ่ะ คุณก็จะกลับมาที่มุมของตัวคุณ มีความชัดเจน มีเอกลักษณ์อะไรบางอย่างที่คนอื่นสัมผัสได้คนไม่ค่อยกล้าเล่นงานอะไรคุณมากนะ ไม่ใช่เพราะว่าคุณเป็นคนแบบร้ายกาจจนเขากลัว แต่ว่าเหมือนบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาแบบคุ้มครองคุณในอีกรูปแบบนึงเนาะ เหมือนภัยจะมา มันจะมาไม่ค่อยถึงตัว มันจะถูกบางอย่างปกป้องดูแลเอาไว้ซะก่อน ความเสียใจส่วนใหญ่มาจากความห่วงใยคนอื่นมากกว่า ที่จะเจอคนที่แบบตั้งใจมาทำร้ายจริงๆ ความคาดหวังจะทำให้คุณผิดหวัง แต่ถ้าคุณผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าคุณจะเข้าใจและเรียนรู้เองว่าอ๋อ บางอย่างบางเรื่องอะเข้าไปยุ่งมากไม่ได้ อยู่ได้เท่าที่อยู่ทำได้เท่าที่ทำ คุณจะเติบโตแล้วก็เรียนรู้จากความเจ็บปวดของตัวเองได้ดี แล้วก็จะเก่งในการดูแลตัวเองเป็นอย่างดี เป็นอย่างดีมากๆ แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถหลายอย่างหลายด้าน ทำอะไรได้หลายๆอย่างหลายๆด้านพร้อมๆกัน รับแรงกดดัน ได้เก่ง แต่บางทีบางครั้งจะโอเวอร์โหลดตัวเองไปนิดนึงเหมือนแบบ อยากทำไปซะหมดอะอยากเอามารับผิดชอบ อยากเอามากอดไว้อะ รับจบไง ชอบติดนิสัยบางทีเหมือนแบบมันชินอะ คนอื่นไม่ค่อยทำก็จะรับ รับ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  รับทำรับจบสนุกแต่บางที ก็อาจจะต้องแบบหาเวลานอนนิดนึงเนาะคือมันก็สนุกก็จริงแต่สุขภาพก็สำคัญ คุณมักจะได้โอกาสอะไรหลายๆอย่างในชีวิตอย่างที่คนอื่นไม่ค่อยได้นะ แต่อย่างที่บอกด้วยความที่คุณเป็นคนแบบเปิดกว้างไง พอคุณเปิดกว้างทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะวิ่งเข้าหาคุณ ก็จะต้องไปคัดเอา ว่าจะเอาอย่างไง จะทำแบบไหน แต่ไม่ว่าคุณเลือกที่จะทำอะไรหยิบจับอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะ เพราะคุณทำด้วยใจเป็นที่ตั้ง คนเขาจะเห็นคุณค่าเขาจะสัมผัสได้ว่าคนเนี้ย ตั้งใจจริงๆ การกระทำ action ของคุณอะมันพิสูจน์ความเป็นตัวตนของคุณได้ชัดที่สุดโดยที่ไม่ต้องอธิบายอะไร ผู้คนยิ่งอยู่ใกล้เขาจะยิ่งศรัทธาเขาจะยิ่งเห็นธาตุแท้แล้วก็จะตกหลุมรักคุณ ได้อย่างง่ายดาย เป็นคนที่นิสัยน่ารักนะคะ ไม่ค่อยเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวน้อยไปนิดนึงด้วยซ้ำบางที ก็จะโดนกลั่นแกล้งบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ยังไงคุณก็เอาอยู่อะ เอาอยู่ ให้ความดีจัดการแทน ในช่วงระยะ หนึ่งนะคุณจะใช้ชีวิตชิลมากนะ พอ ผ่านอะไรมาเยอะๆอะเหมือนยิ่งโตคุณจะยิ่งชิล ชิลกับการงาน ชิลกับการใช้ชีวิต ชิลกับการจัดการผู้คนจะมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะคุณได้ดูแลแล้วก็เตรียมตัวเตรียมการมาเป็นอย่างดี เหมือนต้นไม้ที่แบบตั้งใจปลูกอะ ดูแลมาเป็นอย่างดี ถึงเวลาก็จะได้รับผล อย่างที่มันควรจะเป็น เป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์งดงาม และให้คุณค่ามีประโยชน์กับผู้คนที่อยู่รอบข้าง ให้ร่มเงา เป็นคนที่สามารถเป็นไอดอลให้คนอื่นได้ง่าย ผู้คนสามารถมองชีวิตคุณเป็นตัวอย่างแล้วเอามาใช้ได้ ถ้าเขาอยากจะทำนะ พลังงานวันเนี้ย ตอนนี้มันเหมือนมันชิลมากเลย มันปล่อยวางมากๆ เหมือนคุณโตพอที่จะรู้ว่าแบบควรจะส่งพลังงานส่งออกแบบไหน จะดูแลรักษาพลังงานของตัวเองยังไง รู้ว่าอะไรสำคัญ รู้ว่าอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญควรที่จะเสียเวลาใช้ชีวิตไปกับอะไร เป็นคนที่หาความสุขของตัวเองเจอ แล้วก็จะมีคนที่เขาเห็นคุณเป็นแล้วก็จะอยากเป็นแบบคุณ หรือว่าแบบเฮ้ยพลังงานดีจังเลยอบอุ่นจังเลยอยากมาแบ่งปันอยากมาแชร์ด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ